สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Overwatch นะครับผมแล้วนี่นะครับผมจะมารีวิว skin ใหม่ใน Battle Pass Season 5 ของ Overwatch 2 นะครับอ่ะไปดูกันเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมอันนี้ผมซื้อมาแล้วนะครับ Battle Pass Season 5 เล่นไป4-5 เลเวล6 เลเวลนะครับ Battle Pass Season 5 นะครับมี skin ใหม่เยอะมากนะครับและ skin สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ skin แรกเมื่อเราเติม Battle Pass เสร็จนะครับเราจะได้ skin นี้นะครับกิฟฟอนโอริสะโคตรสวย และ skin ที่เราจะได้พร้อมโอริสะก็คือ skin ของเซนยาตะนะครับตัวนี้นะครับแน่สวยๆไปเลยนะครับผมเป็นเหมือนนักเวทปะเขาเขียนว่า Royal Astronomer อ่านผิดขออภัยนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับ นี่ skin ของ Echo นะครับ Slime Queen slime อะไอตัว slime อะตัวมันเป็นสี slime ผมก็ว่าอยู่สีมันคืออะไรวะ โอเคต่อไปนะครับ skin ของนี่มะเร็งครับมะเร็ง <laughs> Royal Guard เกนจินะครับนี่เป็นทหารนะเป็นองครักษ์นะครับนี่สวยๆไปครับธีมแบบเป็นธีมนักผจญภัยใช่ไหมซีซั่นนี้ต่อไปนะครับเป็น skin ของอานานะครับโพล่านะครับอ่านว่าอะไรวะโพล่าโพล่าโพล่านั่นแหละอ่านผิดขอไปนะครับโอเค ต่อไปนะครับ skin ของเหมยนะครับโอ้โหในที่สุดผมก็จะมี skin เหมยได้ดีผมไม่มี skin เหมยเลยนะแต่ชอบเล่นเหมยนะครับ skin เหมยชื่อว่าอาชิมิตนะครับนี่อาชิมิตที่ใช่นักเล่แร่แปรธาตุปะ skin ต่อไปของหนูเรานะครับ Wrecking Ball นะครับเป็น Honeycomb นะครับ Honeycomb นะครับเป็นหนูรังผึ้ง <laughs> ตลกดีนะครับโอเคจัดไปแล้วเร็วๆนะครับต่อไปนะครับโอ้โหคิริโกะนะครับ skin นี้มีชื่อว่า Rogue นะฮะเป็น class Rogue เลยนะครับ skin นี้นี่เท่ว่ะเท่ว่ะเท่ว่ะมีคงมี hood ด้วยนะโอเคต่อไปนะเพื่อเป็นการเสียเวลานะฮะ Demon Lord นะครับ <laughs> อย่างจับ skin mythic เลยโคตรสวยนะครับไลฮาร์ดนะครับโอ้โหมีปีกขยับได้ด้วยเป็นไงข้างหลังมีไฟนะครับโอ้โหสวยจริงๆว่ะโอเคต่อไปนะครับ skin ระดับ mythic นะครับผมนี่ จะสวยไปไหนนะครับ skin mythic ของ Battle Pass นี้นะครับก็คือเทเซอร์นะครับ skin นักผจญภัยนะครับ skin นี้มี 3 ระดับนะครับมี 3 ระดับนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไป custom ให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับระดับแรกเลยนะก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับระดับที่ 2 ก็คือเปลี่ยนปืนนะครับนี่เปลี่ยนปืนมี hood นะครับนี่เปลี่ยนชุดเลยไม่ได้มี hood อย่างเดียวนะครับมีผ้าคลุมเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีแดงแล้วก็ขั้นที่3นะครับของ skin นี้ก็คือนักผจญภัยเต็มตัวครับอันนี้เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนอ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆปั๊บปั๊บนี่ ชุดเกราะโอ้โหสีขาวก็เท่ เจ้าเท่เลยก็เท่เลยเดี๋ยวลองเปลี่ยนสีดูดิโอ้โหสีแดงก็สวยโอ้สีฟ้าสวยป่ะเฮ้ยสีฟ้าสวยจริงนะสวยมากเลยชอบมากเลย เดี๋ยวต้องรีบปั่นเร็วๆให้ได้ skin นี้นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับ skin Battle Pass Season 5 ของ Overwatch นะครับผมก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเกม Overwatch นะครับเป็นเกมแนว FPS นะครับก็อยากให้มาเล่นกันเยอะๆนะครับมาเล่นกับผมก็ได้นะครับถ้าห้องว่างก็เล่นกันได้ตลอดนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย